เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าหลังอัปเดต patch เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ แล้วมีอีเวนต์อะไรบ้างนะครับ ผมอ่านอีเวนต์เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ patch นี้นะครับ มันไม่ใช่ patch นะครับ มันเป็นอีเวนต์เสริมนะครับ มันไม่มีอีเวนต์อะไรเลยนะครับ quest เป็น quest เดิม แต่ที่สำคัญคือใน shop พลาดไม่ได้เลยนานๆแบบนี้มันจะมีสักครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดดูเลยนะครับ ใน shop ของเรานี้ทุกคนเข้าไปเลยนะครับ อ่าโปรโมชั่นอะไรยังเหมือนเดิม แต่ว่าไอเทมแทบจะทุกชนิดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลองดูไอเทม อ่าไอเทมติดตัวไอเทมที่เอาไว้เพิ่มเติมเสริมอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ย ที่จำเป็น ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมดเลยนะ ดูดู ลดลดหมดเลย ยกเว้นกันคูมอนนะครับ แล้วก็อ่า member ก็ไม่ไม่เข้าไม่ลดนะครับผม ส่วน อ่าเดมอนบาบามอนลิลิทอะไรพวกนี้ลดหมดเลยครับทุกคนนี่ก็ลดเหมือนกันนะครับ โดย เราจะพลาดไม่ได้เลย ถ้ารู้สึกว่ามีลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราขอดูสินค้าที่เราสนใจมากที่สุด นั่นก็คือ การ์ดเปิดผนึกลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือคุณจะซื้อได้ในราคาที่ถูกกว่าในท้องตลาดมาก ผมแนะนำเลยว่าการ์ดเปิดผนึกควรจะซื้อ เดี๋ยวผมจะตุนไว้ตุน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 นะครับตุนเลย แล้วก็มีอะไรอีก นอกจากการ์ดเปิดผนึกเอ่อ อวตารล่ะ หินฟ้าก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน นะครับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเอ่ออวตารมีอ๋อป้าย จริงๆอันนี้เป็นป้ายชื่อแต่มันไม่ใช่เป็นแม่เหล็กนะ มันเป็นป้ายชื่อธรรมดา ป้ายแม่เหล็กยังไม่ลดนะครับ ป้ายแม่เหล็กไม่ลด แต่ป้ายชื่อธรรมดาลดนะครับ ป้ายชื่อธรรมดาลด มีอะไรไหมที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะ จับจองในด้านของดิจิมอนอ่าดิจิมอนก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อดิจิมอนอยู่แล้วนะ เพราะว่าโอกาสจะสแกนได้ระดับห้านั้นยากมาก เอ่อมีอะไรอีกอ่าช่องกระเป๋าช่องคลัง เอ่อมี อ่า tamer มีอะไรอีกที่เราคิดว่าเราจะได้มาซื้อกัน พวก skill ต่างๆอะไรเงี้ยเผื่อจะเสริมเป็นเวลาระยะเวลาหนึ่งเดือนนี้ก็ซื้อได้นะ แต่การ์ดเปิดผนึกนี่ของจริง นะครับของจริงอย่าลืมนะครับอย่าลืมมา ใช้กันมีโอกาสน่าจะแค่อาทิตย์เดียวหรือเปล่า ไม่แน่ใจไม่แน่ใจเรื่องว่าเอ้ยมันจะมีโอกาสมันจะลดนานหรือเปล่าแต่ของลดนานแบบนี้ไม่ไม่นานหรอก เดี๋ยวมันลดแป๊บนึงอะอาทิตย์นึงนะครับก็อย่าลืม ใช้ ซีให้คุ้มค่านะครับบ๊ายบาย